าสอดิสัย เทวารักษ์ทั่วไป ในแสนโกฏจักรวาล จงเล็งญาณทิพยโสจักสุธาต เสด็จโดยอากาศวิถี มาสู่แท่นพิธีมณฑล ยังสากลมนุษย์โลก รับบริโภคเครื่องสังเวยวันทา เป็นเทวตาพลีเทิน อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง จักขอบวงสวงสรรเสริญ เยินยอพระเกียรติยศ ปรากฏตามพงศาวดาร พระบุญญาภิสมภาร เบื้องโบราณบุรพกษัตริย์ เฉลิงแหล่งรัฐสืบวง ดำรงมหาเสวตฉัตร ตามขัตติยราชประเพณี กอบปัทภีสยาม รุ่งเรืองรามรมณี ครั้นทวารวดีโดยสมัย ตราบสุโขทัยธานิน ตลอดแผ่นดินอยุธยา มากระทั่งกรุงธน จนกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ผลัดปัทพินพันผ่าน ล่วงรัชกาลกษัตริย์ไทย นับเนื่องในนานม คุณบรมคุณเจือง คุณพาเมืองบ้านเมือง พระร่วงเรืองรุ่งฤทธิ์ คุณศรีอินทราทิตทรงนาม คุณรามคำแหงมหาราช พญาปราดลิไทย แทบเท้าไทยอู่ทอง เลิศลำยองอยุธยา สถาปนานักเรศดังนิเวศเวียงอิน อันอมรินทร์นฤมิต เราภัยจิตจำรัด สืบเสวตฉัตรธรรมรง 34พระองค์ทรงเสด็จ 417โดยปี แต่พระรามาธิบดีปฐม พระบรมราเมศวร พระผู้ควรอยู่หัว คุณหลวงพระงัวราชา พระผ่านฟ้าทองลัน ไอสวรรค์พระยาราม จอมสยามนครอินทร์ เจ้าแผ่นดินสามพระยา พระมหาบรมไตรโลกนาถทุติยราชรามาธิบดี พระธรณีนอพุทธางกูล ไอศูนย์พระรัศดา พระชัยราชาธิราชเจ้า พระยุพเยาวยอดฟ้า คุณวรวงศาธิราชพระบรมบาทมหาจักรพรรดิ มงกุฎกษัตริย์มหินทรา พระสุธรรมราชาชนกนาถ มหาราชนเรศวรกษัตรา พระอนุชาเอกาทศรส พระทรงคตรำบาล ชิงชัยชาญชาติคืน นาราชื่นพระเกียรติยศ ก้องปรากฏกำจาย ถวายพระนามสดุดี กษัตริย์พี่กษัตริย์น้อง ครองแผ่นดินอยุธเยต ปกเกล้าเกตแก่ไทย ตราบสมัยเมื่อนี้ คุ้มปัทภีสยาม ให้เพ่งรามร่มเย็น ดับทุกเข็นคราใด พ้นโพยภัยบารณี พระศรีสวภาผ่านกล่าว พระจอม พระเจ้าทรงธรรมราชา พระเชษฐาธิราชราชิต พระอาทิตยวงศ์ทรงครอง พระเจ้าปราสาททองรัตนา เจ้าฟ้าชัยราชบุตร พระศรีสุทธรรมราชา พระนารายณ์มหาราชราเมศ พระเพทราชามหาบุรุษ พระพุทธเจ้าเสือสรศักดิ์ ราชประจักษ์ทายสะ พระอภัยเจ้าฟ้า พระมหาบรมโกศกษัตริย์ คุณหลวงหาวัดอุทุมพร พระภูธรเอกทัต พระองค์กษัตริย์สุริยาอาจอมรินทร์ ทรงแผ่นดินสดับมา ครั้นบวรทวารวดี ศรีอยุธยาเกียรติกระจาย ขอถวายอภิวันธนา มหาวีรากษัตรี พระศรีสุริโยไทย พระคุณใหญ่ยิ่งพบ จะรบพื้นพระสุธา สลาชีวาวางวาย ถวายราชเป็นชาติพลี ทั้งพระเทพกษัตรี และพระศรีสวัสดิราช พระนอนาถนัดดา พระสุพรรณกัลยาธิดาเจ้า และเหล่าบุรพมหาวีรชน ทั่วทั้งมณฑลไทยประเทศอันคุ้มเขตเสวตฉัตร อันครองรัฐ รักษา มหาปฐพีแผ่นดิน พระเจ้าตากสินมหาราช อันกู้ชาติชตรา สถาปนาธนบุรี เป็นราชธานีธำรง ผลัดราชวงศ์ทรงสถิต ศรีสิทธิสารภพเลอเลิศรบรมณี มหาจักรีราชวงศ์ องค์ปฐมบรมราชา สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช บรมบาทบพิตร นฤมิตมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ทรงแผ่นดินลำดับมา สมเด็จพระพุทธเลิศลานภาลัย สืบ พระไทยผ่านเผ่า สมเด็จพระนั่งเกล้า กษัตริย์เจ้าจอมไตร สมเด็จพระภูวนัยผู้เกริกไกรจอมเกล้า สมเด็จพระเจ้าจุลจอม พร้อมพระนางทั่วแดนสยาม ถวายพระนามนฤนาถปิยมหาราชราชัย ทรงพาไทยพ้นทาสอีกพระมหาธีรราช พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า พระพุทธเจ้าจอมธรรม อานันทมหิดล โดยมงคลมหา อัสดาดังเสด็จ ทรงสำเร็จราชกิจ ด้วยทศพิธราชธรรม น้อมนำประเทศ เขตขันธสีมา ให้รุ่งเรืองรจนา ดังเทวานฤมิต วิจิตรจำเริญควร เลิศล้วนสารพัน อันสำเร็จโดย มโนรส ด้วยพระยศเดช เดชา แห่งพระมหาบุรพา กษัตราธิราชเจ้า ปกคุ้มเกล้าแก่ไทย ให้เกรียงไกรสืบมา สีสิทธิเตชา มหาภูมิพโล บรมโพธิสัตว์ เสด็จอุบัติบังเกิด ประเสริฐสุดสูงส่ง เสด็จทรงบริบาล ผ่านมหาเสวตฉัตร เป็นรัชกาลที่เก้า พระนวมินทรมหาราช ประชาชาติจงรัก ถวายภักดีพร้อม ถวายน้อมดวงพนมมาน ถวายกรานสักการะ ถวายพระพรชัย ถวายใจทุกดวง ของปวงพระสกนิกร เพื่อพระผู้ทรทรงพระสำราญยิ่งนา อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้า จักขอสักการ ดวงพระวิญญาณบุรพกษัตรา และเทพยดาโดยรอบจักรวาล พรหมาน โสรส จรดพระนิพพาน อันพระผู้ทรงญาณสัพพัญญู ตรัสรู้ประทับ กับทั้งพระอรหันต์ขีณาสวะทั้งหลาย ดังสาธยายกมา ทรงโมทนาสาธุการ ในทักขิณานุประทาน อันพระผู้บาน ทรงพระกรุณาบำเพ็ญบุญญา อุทิศถวาย ขอปวงเทพเจ้าทั้งหลาย ถวายพระพรสรรเสริญ ให้ทรงพระเจริญ เลิศล้วนลาภา จำเริญพระชันษา มายุยืนนาน ปราดพ้นภัยพาน หมู่มารมาลาย ที่คดกลับคลาย ที่ร้ายกลับดี ขอพระผู้มี มีพระพลานามัย ขอพระรัตนตรัย พรใดบันดล ถวายพระภูมิพล เถิดทกล กษัตริย์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้พระราชครูวามเทพมุนีหัวหน้าพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงนะครับ ระหว่างนี้ โหรหลวงก็ลั่นฆ้องชัยไปแล้วเมื่อสักครู่นี้พราหมณ์เป่าสังภูสามาลาแกว่งบันเดาะ ชาวพนักงานประโคมแตรดุริยางค์ อีกสักครู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะและ พระราชาคณะครับ
สำหรับบทเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่พระราชครูวามเทพมุนีอ่านประกาศบวงสรวงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชผู้ทรงเป็นปฐมบรมราชวงศ์ต่างๆตั้งแต่โบราณกาลไล่เรียงมาจนถึงพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะและนอกจากนี้ก็ยังบวงสรวงเทพเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อขออัญเชิญให้คุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายพระพรชัยมงคลคาถาพิเศษ ถวายอดิเรกถวายพระพรลา
สำหรับจตุปัจจัยไทยธรรมนั้นก็จะเป็นย่ามบรรจุเครื่องไทยธรรมผูกโบแล้วก็ด้านหน้าปักตราสัญลักษณ์ รวมทั้งปักอักษร พระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 เป็นตราสัญลักษณ์และอักษรที่ปักลงเช่นเดียวกับพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนแด่สมเด็จพระราชาคณะไปเมื่อช่วงต้นนะคะ ในส่วนของพัดรองนั้นที่นมพัดจะเป็นตราจักรีทั้งด้านหน้าและด้านหลังอีกด้วยค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปะอา จันโท ปัณรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ปิติโย
วิวาชันตุสัพพะโรโค
วิวั ชชันตุสัพพะโร วินา
วินาศ
ศตุมาเตภ
ภวัตวันต
วัตวันต รายโย
รายโย
สุขีติ
ที
อายุโกภวสัพเพ
คา ติโย
ติโย
วิวัชันตุ
วิวัช ตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัน
วัน
รายโย สุขีติคายุโกภวสัพเพ ติโย
วิวั
จันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัน
วันต
รายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
เร
ลิ
สเนจังวุธา
ปัจจายโน
โนจัตตารโอ ธรร มา วาทันติอายุ
วัน
โน สุขัง พลัง
โส
อัตถลัตโท สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโลโค สุขิโต โห หิสาสัพเพ
หิยา
ติปิโส อัตถลัตโท สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโลโคสุขิโต โห หิสาสัพเพ หิยาติปิโส อัตถลัตโทสุขิโต
วิรุณ
โห พุทธศาสเนอโล โค สุขิโต โห หิสาสัพเพ หิยาติภิ
ภูมิ
พโล มหาราชานวโมจาติวังสิโกราชาปสาสเนพยาโตนิติจาริตโกวิโท พุทธมามโคอัปโค สาสนาสุปสัมภโคธรรมิโกทัสธรรมเมหิรัชชังกาเลติสัพพทา วิโยสมุสสาโห ทีคทัสสี
จัก
ขโน ทายานังวุฒิเปโคโสสันติมัคคณิโยจะ เทสังทุกขาปเนตาจะสทาสุขา
ป
สังหโร ทายะ ยานังอติปิโยมโนหโลสัพเพเปเต
ยา
ยัน พุทเตปิตาริวสัพพทายานมัทธายะ เน กรมัตตนาสัมมาอาชีวโยคัสสวิธิงอิเมปิสัพ โสยาเจสาโลกนาเทนะภาสิตาสมทีวิตา ตานังอุปมังกัตวาอนุยุนเชติตังสทาทายา นังรัฐปาลีนังเอตังเทวานุสาสติภิกขุนังสิกขกามานังติตกัตตยสิกขนัง
สุทธตังภิกขุ
สังขันจะพิโยโสอุปธัมปติอิทาเนโสมหาราชาราชา
นังรั
ฐวัฒโนสัตถิวัสสานิธัมเมนรัชชังกาเลปิโสทินาอิทิเสมังเสกาเลเทมัสสะ
ชยมัง
คลัง
รัตนัต
จยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาจิรันทีวตุทีคายุไทยานังธรรมขาติโยวันนวาภรสัมปันโนนิรามโยจะเนพโยอิจิตังปัจจิตังยังยังตังตังตัสสะสมิจจตุ
ทา
ปัสสันตุภัตรานิจิรัง
เชิญ
ปฏิจตุติ
ครับท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย พระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ พลับพลาพิธีพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เราเริ่มถ่ายทอดสดมาตั้งแต่ 9:45 น.ครับ
ชีวตุ อติเรกวัสสะสตังชีวตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรมินทมหาราชา สปรมราชินียชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภ ชะโยนิจจังปรมินทมหาราชวรสะ ราชิปรมราชินียาสหภวตุ สัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภ วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้วอาตมภาพทั้งปวงขอถวายพระพรลาแด่สมเด็จบรมบพิตรราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอถวายพระพร
ครับตอนนี้ก็พระราชพิธีดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของพระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระ บูรพมหากษัตริยาธิราชณ พระพลาพิธี บริเวณด้านข้างของพระที่นั่งอนันตสมาคมครับ
หลังจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จขึ้นท้องพระโรงพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ เพื่อเสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคมซึ่งจะเป็นอีกภาพประวัติศาสตร์หนึ่งของ ประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
ครับ พระสงฆ์จะออกไปรับพระราชทานฉันที่อาคารสำนักพระราชวังสนามเสือป่านะครับ ขณะนี้บริเวณด้านนอกที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แดดได้ร่มลงมามีเมฆมาบดบังครับคุณสายสวรรค์ คลายความร้อนลงไปได้มากครับ
ค่ะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะค่อนข้างร้อนอบอ้าวด้วยจำนวนของประชาชนที่มาเฝ้าทูลละออง